สวัสดีค่ะ คลิปนี้แม่บ้านยุคไอทีจะพาเพื่อนมาทำราดหน้าเส้นหมี่หมูหมักค่ะ นี่ก็เป็นวัตถุดิบที่จะใช้ทำราดหน้าวันนี้นะคะ ใช้เป็นเส้นหมี่ขาว เดี๋ยวแม่บ้านยุคไอทีจะเขียนให้อยู่ใต้คลิปค่ะ ใต้โพสต์ อันดับแรกเราก็นำคะน้าที่เราเลือกเลือกเป็นต้นอ่อนนะคะ พยายามหาคะน้าที่เป็นต้นอ่อนได้จะทำให้รสชาติของของราดหน้าเราอร่อยขึ้นเยอะเลยค่ะ นำเส้นหมี่แห้งไปไว้แช่น้ำทิ้งเอาไว้ก่อน นำหมูไปล้างให้สะอาดแล้วนำมาหั่น หั่นซอยบางๆค่ะ หมูที่ใช้ควรใช้เป็นหมูติดมันค่ะ การทำราดหน้าใช้หมูติดมันนี่จะอร่อยมาก เราหมักโดยที่เราไม่ต้องไปใช้ตัวช่วยเป็นสารเร่งอะไรนะคะ ไม่ต้องใช้เบกกิ้งโซดาค่ะ เราหมักตามธรรมชาติจากของที่เราจะเป็นเครื่องปรุงนี้เลยค่ะ เพียงแต่เราหมักทิ้งไว้ประมาณสัก สิบห้า นาทีถึง ยี่สิบ นาทีก็นุ่มได้แล้วค่ะ หั่นหมูบางๆ ปรุงรสของหมูหมักด้วยรสดีหมู ผงนัวนิดหน่อยสำหรับคนที่ทานได้ แป้งมันสำปะหลัง ครึ่งช้อนโต๊ะ ใส่น้ำมันพืชลงไปนิดหน่อยค่ะ เพื่อทำให้การคลุกเคล้ากับเครื่องเข้ากันได้ดีค่ะ การปรุงก็ต้องมีไข่นะคะ การหมัก อันนี้เป็นสูตรราดหน้าแบบสมัยใหม่เขาจะใส่ไข่ลงไปด้วยค่ะ เอาซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะ ซอสหอยนางรมอีกหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ หมูที่ใช้ในวันนี้เป็นหมูติดมัน สามร้อย กรัม หรือในปริมาณ สามขีดค่ะ เสร็จแล้วเราก็คลุกทุกอย่างให้ผสมกันดี แล้วก็หมักทิ้งเอาไว้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีค่ะต่อไปเราก็นำต้นคะน้ามาปอกเปลือกส่วนที่แข็งออกค่ะ ปอกออกก่อนให้ได้แต่เนื้อข้างในเพื่อที่จะทำให้คะน้าทานง่ายค่ะ เราทำทานเองที่บ้าน คะน้าเราเลือกมาก็ต้นอ่อน แต่ว่ามันจะมีลำต้นบางส่วนมันเป็นลำต้นแข็งแล้วก็ปอกเปลือกออกอย่างนี้ค่อยมาหั่นขนาดชิ้นพอคำค่ะ ยิ่งถ้าเลือกได้ ถ้าเป็นร้านอาหารถ้าทำขายนี่ต้องเลือกส่วนที่เป็นยอดจริงๆนะคะส่วนของคะน้าที่ใส่ในราดหน้านี้ก็ถือว่าสำคัญมากค่ะ ตั้งกระทะเปิดไฟความร้อนปานกลาง ใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อยค่ะ เพื่อที่จะผัดตัดคะน้าเอาไว้ก่อนค่ะ การทำราดหน้า สมัยก่อน สมัยโบราณเลยใช้คะน้าอย่างเดียวค่ะ แต่ทุกวันนี้ก็อาจจะมีการนำผักอย่างอื่นมาเสริมมาเติมเป็นแครอทเป็น ดอกกระหล่ำ หรือว่าเห็ดหอม หลายๆอย่าง ข้าวโพดอ่อนอย่างเงี้ยใส่ลงไป แต่ว่าแม่บ้านยายทีจะนิยมทำแบบผสม แบบโบราณผสมกับสมัยใหม่ ผักที่ใช้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคะน้าอย่างเดียวค่ะ ชอบทานเป็นคะน้าจะได้กลิ่นได้รสชาติของ ราดหน้าแบบเก่าค่ะ ต่อไปก็ตั้งกระทะ ผัดเส้นหมี่เอาไว้ค่ะ หมี่เราเริ่มนิ่มแล้ว แช่น้ำเอาไว้ การผัดเส้นหมี่ เราไม่ต้องไปปรุงอะไรนะคะ ใส่แค่ให้เป็น สีของซีอิ๊ว ใส่ซีอิ๊วดำอย่างเดียวค่ะ แล้วก็เติมน้ำเพื่อที่จะทำให้ผัดให้เส้นนิ่มค่ะ ใส่น้ำมันนิดนึง เติมน้ำลงไป ใส่ซีอิ๊วดำลงไป ผัดกะให้เส้นนิ่มพอดีเส้นไม่ เปื่อยไม่เละมากก็ เอาไปเก็บเอาไว้ก่อนที่จะนำไปปรุงทำราดหน้าของเราค่ะ ผัดจนซีอิ๊วดำเข้ากับ เส้นหมี่ของเราได้ดีก็ขนาดนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ เส้นไม่เละ เส้นกำลังสวยเลยค่ะ เอาไปพักไว้ก่อน ขั้นตอนที่เราจะมาทำน้ำซุปของราดหน้าแล้วค่ะ กระเทียม กระเทียมที่ใช้เป็นกระเทียมจีนค่ะ ตอนแนะนำ ครั้งแรกลืมบอกไปว่าต้องใช้เป็นกระเทียมด้วย กระเทียมจะทำให้ ชูรสชูกลิ่นค่ะ ผัด จนกระเทียมมีสีเหลืองกลิ่นหอม เราก็ค่อยนำหมูที่เราหมักเอาไว้มา ผัดรวมกันค่ะ ผัดจนหมูสุกดีแล้วค่อยมาปรุงรสกันนะคะ ขั้นตอนการผัดแล้วก็เติมน้ำที่เราล้าง ชามที่เราใช้ผสมนั่นนะคะ ใช้ผสมหมักหมู ลงไปทีละนิดเพื่อทำให้การผัดไม่แห้งไม่ไหม้ค่ะ การทำราดหน้า ความร้อนของไฟนี่ก็ถือว่าสำคัญ ต่อไปก็ปรุงรส นี่เป็นแบบโบราณเลยนะคะ ใส่เต้าเจี้ยวหรือว่า ถั่วหมัก ถั่วหมัก ถั่วเน่า ใส่ลงไปจะทำให้มีกลิ่นหอม แล้วก็ได้รสชาติของความเป็นราดหน้าค่ะ เติมน้ำตาลทรายขาวลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะพูนค่ะ รสดีที่เราแบ่งไว้จากที่เราหมักหมูค่ะ ใส่ลงไป ผงนัว ผงชูรสที่เหลือจาก ตอนหมักหมูเช่นกันค่ะ นำมาเติมลงไปในขั้นตอนการทำน้ำซุป ปรุงรสชาติต่อด้วยซีอิ๊วขาวอีก สองช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ยังมี ซอสหอยนางรม อีกหนึ่งช้อนโต๊ะ ถ้าใส่ตามนี้ตามปริมาณที่ให้รสชาติจะออกมากลมกล่อมพอดีค่ะ สูตรนี้ ที่เคยทำขาย ทำขายคือถ้าลูกค้าสั่งในปริมาณที่เยอะหรือว่าหลายๆโต๊ะพร้อมกัน แล้วก็ทำในปริมาณ ประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าหมูก็ต้องนับชิ้นนะคะ ถึงจะได้กำไร หมูขนาดนี้ก็คือได้ได้หลายจานค่ะ เป็นสิบจานขึ้นไปนั่นเลยค่ะ เสร็จแล้วก็นำ น้ำเปล่าลงมาเติมลงไปเพื่อผัด ต้มให้หมูสุกดีค่ะ ตอนนี้เรายังไม่ใส่น้ำแป้งมันนะคะ ใส่แค่น้ำที่ล้างชามผสมค่ะ เราทิ้งระยะให้หมูสุกดีค่ะ เสร็จแล้วก็นำแป้งมัน ประมาณ สามช้อนโต๊ะผสมกับน้ำเปล่า สามร้อยมิลลิลิตร ละลาย ให้เข้ากันดี แล้วก็นำมาเทลงไปใส่ในน้ำซุปราดหน้าของเรา เพราะว่าน้ำซุปราดหน้าต้องมีความเหนียวข้นนะคะ ราดหน้าต้องมีความเหนียวข้น เป็น สูตรเฉพาะของการทำราดหน้าโดยตรงอยู่แล้ว ถ้าความเหนียวไม่ได้เราก็เติมลงไปอีก แต่ที่สำคัญเพื่อนๆต้องใช้ตะหลิวคนแบบนี้ตลอดนะคะ เราจะเปิดไฟแรงๆทิ้งเอาไว้ แล้วก็ต้มไปจนเดือดปุดๆ น้ำกลายเป็นน้ำกาวเลยนะคะ อันนั้นใช้ไม่ได้ค่ะ ต้องคนแบบนี้เพื่อให้ความร้อนกระจาย น้ำของราดหน้าก็จะยังเป็นสีข้นๆอย่างนี้ อย่างนี้ถึง ถึงจะเป็นน้ำราดหน้าที่ ใช้ได้ค่ะ อันนี้ก็ความเหนียวได้แล้ว สามารถที่จะ นำไป ราดเส้นของเราได้แล้วค่ะ ต่อไปก็มาโรยพริกไทยหอมๆลงไป ซึ่งเป็นการโชว์กลิ่นของราดหน้าที่เป็นเอกลักษณ์เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้เราใช้เป็นเส้นหมี่ ผัดเส้นหมี่ไวๆ ราดหน้า โดยน้ำราดหน้าที่เป็นหมูหมักนุ่มๆ ก็เป็นเสร็จสรรพของขั้นตอนการทำ ราดหน้าเส้นหมี่หมูหมักในวันนี้ค่ะ เมนูอร่อยที่ทำไม่ง่าย แต่เหมาะกับคนที่ไม่กลัวอ้วนนะคะ มีแป้งมีหมูติดมันด้วย ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องแม่บ้านยุคไอทีด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ